เหม็นขึ้นเลยได้แล้วค่ะ กดตัวไหนวะ
อ่ะน้องเล็กไม่เคยเห็นอะไรตรงๆวันนี้ได้จับ
กดตัวไหน กดตัวนี้เหรอ
ไม่ต้องกดมันเป็นภาพเคลื่อนไหวถ่ายไปเรื่อยๆ
สวย วันนี้สวยมากเลย
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย โอเค
อ้าวสุดท้ายสำหรับวนิดาลูกจันทร์ ลูกจันทร์มา วนิดาวนิดาวนิดา
จับให้ใส่หัวก่อน
ให้ใส่หัวกัน
เฮ้ยวนิดามาสิท่านประจักษ์ไปไหนท่านประจักษ์
เหินมองเหินมองเหิน
ไม่ไม่ถึงสักทีนี่เห็นแต่งเป็นวนิดาย้อนยุคแล้ว ขอบคุณครับ โอเค เอาเปิดฟัง
อ่าเปิดฟอร์เต้นต่อ